สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ แล้วก็จะเป็นการพยากรณ์ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมภ์ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตานะคะ สำหรับวาสนาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ในช่วงปากหลังนะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็ถ้าเรามองจากรูปดาวในกระดานดวงเนาะก็นับว่าจะมีสิ่งที่ส่งผลให้ชาวกุมภ์จะมีความโดดเด่นเหนือกว่าคนอื่นค่ะ เพราะว่าคุณนั้นในช่วงนี้จะมีดาวที่เรียกว่าปริวัติเกษตรนะคะ หรือว่าเราจะเรียกกันอีกอย่างหนึ่งก็คือดวงดาวนะคะ จะเป็นเกษตรสลับเรือนกันถึงสี่ดวงทีเดียว นั่นก็คือดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดาวพระราหู และก็ดาวพฤหัสบดีนะคะ และสามในสี่ของดวงดาวนั้นนะคะ ก็เป็นดาววาสนา เป็นดาวการเงิน และก็เป็นดาวการงานของชาวกุมภ์ค่ะ นั่นก็แปลว่าสามสิ่งที่กำลังจะดีขึ้นนะคะ และก็จะทำให้ชาวกุมภ์ทั้งหลาย จะมีความสบายใจมากขึ้น ก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวเองนะคะ เรื่องของการเงินโชคลาภ และในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะ ชาวกุมภ์ คุณมีดาวเสาร์ที่โคจรกุมลัคนาเกิด และดาวเสาร์อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นต้องไปพบเจอกับความเครียด ความกดดันอยู่หลายประการก็จริง แต่ด้วยวิธีการโคจรของดวงดาวอื่นๆนะคะ ที่โคจรเกื้อหนุนกันนั้น กลับจะส่งผลดีค่ะ ทำให้จากนี้ต่อไป ชาวกุมภ์จะไม่เหนื่อยไม่หนักมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่แม่หมอก็ขอให้ชาวกุมภ์ทั้งหลายสบายใจกันได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกๆความมุ่งมั่น ความตั้งใจ หรือสิ่งใดก็ตามนะคะ ที่คุณนั้นได้ทุ่มเทได้ลงมือทำนั้น มันจะมีผลตอบรับที่ดีสำหรับคุณ ส่วนใครที่อาจจะถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังมา ก็นับว่าน่าจะเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณได้รู้สักทีนะคะ ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนหวังดีกับคุณจริงๆค่ะ เอาล่ะชาวกุมภ์ทั้งหลายคะ บางครั้งบางคราวในระยะนี้จะมีคนนินทาว่าร้ายหรือว่าพูดถึงคุณนะคะ ในทางที่ไม่ดี ยังไงถ้าเจอก็ต้องปล่อยผ่านมันไปก่อนนะคะ ชาวกุมภ์อย่าได้ไปเสียเวลา และก็อย่าได้ไปคิดมากคิดเยอะเพราะคำพูดของคนพวกนั้น Anyway เอาละค่ะสำหรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงต่อจากนี้ไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของโชคลาภเรื่องของความสำเร็จที่จะทยอยหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นในท่านใดนะครับที่เป็นคนขยันทำงานขยันแสวงหาโอกาสคุณจะมีรายได้จะมีรายรับที่ดีเกินกว่าที่คาดฝันเอาไว้และในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะนับว่าชาวกุมมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับความราบรื่นความสมหวังที่มากขึ้นเรียกว่ากำลังจะมีโชคดีๆทยอยเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่องและเคราะห์หามยามร้ายอย่างไรนะคะหรือคุณต้องไปเจอกับเรื่องราวที่มันแย่แค่ไหนในช่วงนี้นะก็มักจะมีคนใจดี ยื่นมือมาให้คำปรึกษาหรือจะคอยให้ความช่วยเหลือชาวกุมอยู่เสมอค่ะหรือถ้าหากคุณต้องพบเจอกับปัญหาใดๆนะคะคนเหล่านั้นนะคะก็จะช่วยให้คุณหาทางออกจากสถานการณ์ที่แย่ๆไปได้ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินโคจรร่วมกับดาวพระราหู และในทางโหราศาสตร์ไทยนั้นนะคะพระเกตุและก็พระราหูนั้นก็เป็นเทพองค์เดียวกันค่ะก็แปลว่าในช่วงปลายๆเดือนกุมภาเนาะชาวกุมคุณอาจจะได้ค้นพบนะคะเจอกับสิ่งที่มันขาดหายไป หลายคนจะได้พบกับเป้าหมายในชีวิตและในบางคนนะคะก็ถือว่าในช่วงปลายๆเดือนนี้คุณจะมีโชคหลายชั้นเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินวิถีการดำรงชีวิตและที่สำคัญก็คือดาวพระเกตุและก็ดาวพระราหูนั้นจะช่วยกันดึงดูดทรัพย์ดึงดูดโชคดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีกุมมากขึ้นนะคะ ดวงการงานดาวเจ้าเรือนการงานของชาวกุมในช่วงนี้นะคะยังโคจรสถิตอยู่ในภพวินาศค่ะแต่เพราะว่ามันก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะเพราะด้วยความเป็นปริวัติเกษตรของดวงดาวนั้นก็จะส่งผลให้นะคะชาวกุมนี่ล่ะค่ะคุณจะได้รับผลดีๆจากดาวอังคารเพียงแต่ตัวของคุณนั้นก็จะต้องมีความขยันขันแข็งเป็นเบื้องต้นก่อนค่ะอย่าซึมอย่าเศร้าอย่าท้ออย่าขี้เกียจแล้วคุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคได้จะสามารถทำเรื่องยากๆได้สำเร็จอยู่เสมอ และในท่านใดนะคะที่คุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ก็นับว่าดวงดาวจะหนุนส่งนะคะให้คุณจะมีเครดิตมีชื่อเสียงที่ดีถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็จะค้าขายดีหรือถ้าหากคุณเป็นยูทูบเบอร์เป็นติ๊กต็อกเกอร์ช่วงนี้ก็ถือว่าจะมียอดวิวที่สูงจนคุณประหลาดใจ เอาล่ะค่ะชาวกุมค้าการงานของคุณในช่วงนี้บางทีมันก็อาจจะเหมาะกับการทำงานเงียบๆคนเดียวไม่ต้องใช้ทีมงานหรือว่าคนเยอะๆจนเกินไปก็ได้ค่ะและการที่เราค่อยๆคิดค่อยๆทำของเราไปนั้นกลับจะทำให้การงานมีความราบรื่นมากกว่าที่จะต้องไปยุ่งไปวุ่นวายกับคนหมู่มากนะคะ ดวงการเงิน เอาละค่ะชาวกุมคะดาวการเงินของคุณก็โคจรเป็นปริวัติเกษตรกับดาวพระราหูค่ะ ดังนั้นเนาะใครที่เงินทองการหารายได้ของคุณในช่วงก่อนหน้า มันมีความติดขัด ฝืดเคือง มีความลำบากบางประการ ก็นับว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ การหารายได้ของชาวกุมนั้น มันจะง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมา จะเป็นจังหวะเวลาที่เงินทองจะคล่องมือนะคะ และก็จะมีให้คุณได้ใช้จ่ายไม่ขัดสนนะคะ แต่ทีนี้ค่ะชาวกุมทั้งหลาย คุณมีรายรับที่เข้ามามากก็จริงอยู่ค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะว่าดาวศุกร์นั้นจะโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตา นั่นก็แปลว่าในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ช่วงนี้จะมีเข้ามาเยอะมากขึ้น ยังไงเนาะชาวกุมคุณจะต้องบริหารจัดการกันให้ดี เอาละค่ะ สำหรับโชคลาภลาภลอยนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าชาวกุมนี่ละค่ะยังมีสิทธิ์ลุ้นกับเขาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อดาวพระเกตเนาะได้ย้ายเข้ามากระตุ้นดาวพระราหูอยู่ในเรือนการเงิน นั่นก็แปลว่าเลขที่จะนำโชคมาให้กับชาวกุมในช่วงนี้ จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเอง หรือว่าอาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับพระราหูก็ได้นะคะ ดวงความรัก เอาล่ะตอนนี้นะคะ ดาวความรักของชาวกุมก็ไปโคจรได้มาตรฐานที่เป็นประนะคะ แปลว่ากำลังของดวงดาวไม่ค่อยเข้มแข็ง เอาล่ะ แปลว่าคนที่มีคู่มีแฟน ช่วงนี้คนรักของคุณนะคะ ก็อาจจะทำตัวงี่เง่าเอาแต่ใจ หรือบางทีจะสร้างความรำคาญใจ และก็จะทำให้ตัวของคุณนั้นนะคะ จะรู้สึกเบื่อหน่ายอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนโสดนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นคนที่มีสถานะต่ำกว่าคุณ ด้อยกว่าคุณ และถ้ามีโอกาสยังไงนะคะ ก็จะต้องดูต้องเช็คกันให้ดี เพราะว่าภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูดีนั้น ความเป็นจริงเขาก็อาจจะเป็นคนที่สร้างภาพเก่ง แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย อย่างที่เขาพยายามโอ้อวดคุณนะคะ และภาพรวมความรักของชาวกุมในระยะนี้ อาจจะไม่ได้สวีทหวานแหววอะไร และในบางคู่นั้นก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะต้องอยู่ไกลกัน ห่างกันก็ได้นะคะ ดวงสุขภาพ ดาวอังคารที่โคจรเป็นวินาศในเรือนชะตานั้น ส่งผลให้ชาวกุมนะคะ คุณจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางกันให้ดี ในบางท่านก็มีเกณฑ์ที่อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านจะเกิดความเสียหาย และก็นับว่าชาวกุมในระยะนี้ คุณมีเกณฑ์จะถูกนินทาว่าร้ายนะคะ จะถูกดิสเครดิต หรือก็อาจจะมีคนที่เอาคุณไปพูดถึงนะคะ ในทางที่ไม่ดี หรือทางที่เสียหายก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้เนาะแม่หมอรบกวนค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือถ้าในท่านใดนะคะที่ใจดีกว่านั้น จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้นะคะ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยค่ะ ยังไงนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการกดติดตาม รับชม รับฟัง ช่องพี่คิม ห้าหกสาม Channel นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ